ผมอยากกราบเรียนถามพระอาจารย์ธีรพระไร้นาม ความพ้นทุกข์อยู่ที่ใด ช่วยชี้ทางให้ผมด้วยครับ
ทำไมเราต้องเกิดมาเพื่อทุกข์ทำไมเราโง่ต้องทุกข์ ความทุกข์มันไม่มีตัว แต่ทำไมเราสร้างมันขึ้นมาให้เราทุกข์ได้ขนาดนี้ แสดงว่าจิตดวงนี้เป็นจิตที่โง่เขลาสุดๆจึงต้องเติมความรู้เติมปัญญาให้พวกเราได้รู้ว่าพวกเราลองมาเปลี่ยนไหม ถ้าพวกเราเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราอย่างที่บอกคือร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ยนะมันอยู่ได้ไม่นานมันไม่ใช่เราแน่ๆร่างกายเนี่ยบอกไม่ให้แก่ก็ไม่ได้บอกไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ ไม่ให้เป็นมะเร็งบอกมันก็ไม่ได้บอกให้ร่างกายเอ๋ยเจ้าอย่าเป็นโรคความดันอย่าเป็นเบาหวานอย่าเป็นหน้ามืดนะ บอกก็ไม่ได้ มันเป็นสารพัดโรคเลยแล้วมันก็สุดท้ายมันก็ตายไปร่างกายนี้ อ่ะถ้าร่างกายนี้ไม่ใช่เราอ่ะทีนี้ดูต่อ อารมณ์เนี่ย ถ้าอารมณ์นี้มันไม่มีตัวตนไม่ใช่เราล่ะ ก็มันก็ไม่มีตัวตนจริงๆละไม่ท่าละ อารมณ์นี้จับต้องก็ไม่ได้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของอารมณ์ แต่เราดันไปยึดถืออารมณ์ ทำไมเราต้องไปยึดจมไปกับอารมณ์ด้วย อารมณ์มันสุขก็เรื่องของมันสิอารมณ์ทุกข์ก็เรื่องของมันสิ เพียงแต่พวกเราแค่สังเกตและเข้าใจอ๋ออารมณ์เป็นธรรมชาติ เมื่อมันคิดมันนึกเป็นไปอย่างที่คิดที่นึกมันก็เกิดอารมณ์ ฝ่ายสุข ฝ่ายพอใจ อ๋อเมื่อมันไม่เป็นอย่างที่คิดที่นึกมันก็เกิดอารมณ์ไม่พอใจอารมณ์ทุกข์ อ๋ออารมณ์มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นไปตามที่คิดที่นึก แล้วเราก็หลงจมไปกับมัน พอเราเห็นว่าอารมณ์เป็นธรรมชาติที่มันปรากฏเองสลายไปเอง แม้แต่ความคิดนึกเหล่านี้มันก็ปรากฏเองสลายไปเองด้วยธรรมชาติของมันเอง เห็นมันคิดมันนึกได้ว่าเออมันทำงานของมันไม่ใช่เรา หาวิธี เห็นความจริงแบบนี้มันไม่ใช่ความเชื่อนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของความจริงที่พยายามชี้ให้เราเห็นว่าถ้ามันไม่ใช่เราอะ เนี่ยโดยการเห็นมันลงไปตรงๆเลย เออมันไม่ใช่เราจริงด้วยมันคิดเองจริงด้วยเนี่ย เอาแล้วเราไหลไปยึดมันทำไมอ่ะ
ท่านสามารถฟังคลิปแสดงธรรมของพระอาจารย์แบบเต็ม ได้ที่ YouTube ช่องพ้นทุกข์ได้เพราะรู้นะครับ